พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตย์ไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตย์ไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับจะมาแชร์หัวข้อกฎหมายเกี่ยวกับ การเปลี่ยนนายจ้างใหม่นะครับนายจ้างใหม่ต้องรับไปทั้งสิทธิ์และหน้าที่ เกี่ยวกับตัวของลูกจ้างด้วยนะครับ เรื่องนะครับก็มีเรื่องที่น่าสนใจนะครับและเชื่อว่ากำลังส่งผลกระทบต่อนะครับ หลายๆท่านนะครับเกี่ยวกับกรณีที่หลายๆบริษัทเนี่ยทยอยปิดกิจการลงอย่างต่อเนื่องนะครับ บางบริษัทก็แจ้งลูกจ้างทราบล่วงหน้านะครับ เพื่อให้ปรับตัวแต่บางบริษัทก็หยุดกิจการไปโดยกระทันหันครับ ซึ่งสร้างความตกใจนะครับความเดือดร้อนความเสียใจให้กับลูกจ้างเป็นอย่างมาก เนื่องจากลูกจ้างจะเตรียมตัวไม่ทันนะครับและมีภาระหน้าที่นะครับค่าใช้จ่ายอีกมากมาย ที่มีอยู่ประจำทุกๆเดือน การที่นะครับ นายจ้างหยุดกิจการกระทันหันเช่นนี้นะครับ แน่นอนนะครับว่าลูกจ้างเนี่ยยังไม่ได้หาลู่ทางในการประกอบอาชีพอื่นๆ เพราะไม่คิดว่านายจ้างจะปิดกิจการลงอย่างไรก็ตาม แม้ว่ากฎหมายจะระบุสิทธิหน้าที่ของนายจ้างและลูกจ้างไว้อย่างชัดเจนก็ตาม แต่ก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างว่านะครับ จะมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันหรือไม่นะครับ พร้อมที่จะผ่อนปรนผ่อนผันเงื่อนไขตามกฎหมายอย่างไรนะครับเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายสามารถที่จะยืนอยู่ได้ในภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวแบบนี้นะครับ และหากสภาวะเศรษฐกิจกลับขึ้นมาดีขึ้นนะฮะ ก็อาจสามารถกลับมาทำงานร่วมกันได้ต่อไปในอนาคต ส่วนวันนี้นะครับเป็นกรณีที่นะครับผมจะให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีที่นะครับมีการเปลี่ยนตัวนายจ้างนะครับ หรือในกรณีนายจ้างนะครับเป็นนิติบุคคลนะครับ แต่มีการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลใหม่นะครับ และมีการโยกย้ายพนักงานไปบรรจุที่บริษัทใหม่ ซึ่งมีผลกระทบต่ออายุงานและเงินเดือนนะครับ ในกรณีเช่นนี้นะครับตามพรบคุ้มครองแรงงานนะครับมีการแก้ไขข้อกฎหมายใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจและอำนาจต่อรองที่ลูกจ้างนะครับอาจมีน้อยกว่านายจ้าง ตลอดจนไม่ให้นายจ้างนะครับใช้ช่องทางหรือช่องว่างทางกฎหมายนะครับ เป็นการเอาเปรียบลูกจ้าง ซึ่งนะครับมีให้เห็นอยู่เป็นประจำ เช่นนะครับ กรณีนายจ้างนะครับ บังคับหรือหว่านล้อมให้ลูกจ้างนะครับ เขียนใบลาออกจากบริษัทเก่า และเขียนใบสมัครเป็นพนักงานใหม่ของนิติบุคคลอื่น ซึ่งจดทะเบียนจัดตั้งขึ้นมาใหม่ มีผลให้นะฮะอายุงานและเงินเดือนของลูกจ้างเนี่ยต้องสะดุดหยุดลงนะครับ โดยต้องเริ่มอายุงานหรือเงินเดือนนะครับที่บริษัทใหม่ จากปัญหาดังกล่าวนะครับ จึงมีการแก้ไขนะครับพรบคุ้มครองแรงงานนะครับ โดยกำหนดนะครับ ให้กรณีที่นะครับมีการเปลี่ยนตัวนายจ้างนะครับ หรือในกรณีที่นายจ้างเป็นนิติบุคคลนะครับ แต่มีการจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงโอนหรือควบนิติบุคคลอื่นนะครับ จะต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้าง และให้สิทธิหน้าที่ต่างๆ ที่มีอยู่ต่อนายจ้างเดิม โอนไปยังนายจ้างใหม่ด้วยนะครับ ตามมาตรา 13 ซึ่งนะครับจากหลักกฎหมายดังกล่าวข้างต้นนะครับ จึงเป็นการแก้ไขกฎหมายใหม่ เนื่องจากกฎหมายเก่านะครับ ได้ใช้บังคับมาตั้งแต่ปี 2541 ซึ่งบังคับใช้มานานแล้วนะครับ ไม่เหมาะสมกับสภาพปัจจุบัน และไม่เอื้อประโยชน์ต่อการดำเนินการ เพื่อคุ้มครองลูกจ้าง ตลอดเป็นการแก้ไขนะครับ เพื่อสิทธิประโยชน์ของลูกจ้างโดยแท้ครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ หากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจน ท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านฟรี ท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตย์ไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ สวัสดีครับ